เงินขวัญถุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก็บตามวันเกิด พกแล้วจะรวย ดูดทรัพย์ ดูดโชคลาภเข้ากระเป๋า สวัสดีครับ มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อ มาเล่าให้กับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ เงินขวัญถุง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้จะพาสายโมมาเปิดประสบการณ์เรียนรู้เลขมงคล เสริมดวง เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวิธีเก็บเงินขวัญถุง เก็บแบบไหนดีที่สุด สำหรับบทความนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เริ่มต้นปีกันด้วยทริคดีๆ เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า ตลอดปี วิธีเก็บเงินขวัญถุง เงินขวัญถุงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก็บแบบไหนดีที่สุด ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับสายมูคงรู้กันดีอยู่แล้วว่า ตัวเลขมงคลเสริมดวง หรือตัวเลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวไหนเลขมาแรง ที่จะคอยเสริมดวง ที่จะคอยเสริมความโชคดี ส่งเสริมด้านธุรกิจ เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ หรือเรียกอีกอย่างก็คือ เงินนำโชค เงินขวัญถุงตามวันเกิด วันนี้เราจะมาบอกทริคดูตัวเลข เลขแบงค์มงคล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกเก็บแบบไหนดีที่สุด คนเกิดวันจันทร์ ควรเก็บแบงค์พัน เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนเกิดวันจันทร์ สองสาม ห้าสาม สี่สอง คนเกิดวันอังคาร ควรเก็บแบงค์หนึ่งร้อย เลขมงคลแห่งปี คนเกิดวันอังคาร สามสี่ ห้าห้า แปดห้า คนเกิดวันพุธ กลางวัน ควรเก็บแบงค์หนึ่งพัน เลขมงคล คนเกิดวันพุธกลางวันคือ หนึ่งสี่ ห้าสอง เจ็ดหนึ่ง คนเกิดวันพฤหัสบดี ควรเก็บแบงค์หนึ่งร้อย เลขมงคลคือ หนึ่งเก้าหก สอง หนึ่ง หก คนเกิดวันศุกร์ควรเก็บแบงค์ห้าร้อย เลขมงคลคือ สามสอง สามห้า ห้าห้า คนเกิดวันเสาร์ควรเก็บแบงค์หนึ่งพัน เลขมงคลคือ แปดเก้า แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ควรเก็บแบงค์ห้าร้อย เลขมงคลคือ สี่ห้า หกสี่ หกห้า คนเกิดวันพุธกลางคืนควรเก็บแบงค์ห้าร้อย เลขมงคลคือ สองห้า สี่หก ห้าสี่ เงินขวัญถุงตามวันเกิดและวิธีเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ บทสวดมนต์พระคาถาเก้าจบ ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับ วิธีเก็บเงินขวัญถุง เรียบทรัพย์ เรียบโชคลาภเข้ากระเป๋าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ได้รับฟังจนจบนี้ ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ